อ่ะ น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้มีลูกค้ามาให้จัดเซตให้นะครับ ในราคา 1,000 บาท ถามว่าได้อะไรบ้างได้คันได้รอกได้สายได้กิ๊บได้เหยื่อนะรอก Sea King Pacific หนึ่งราคาอยู่ที่440 45นะครับแล้วก็คัน
445
UFO นะราคาอยู่ที่400 บาทนะครับ6ฟุตมี bait มี spin นะฮะถ้าสนใจแบบนี้นะแจ้งได้ตลอดครับเดี๋ยวขึ้นสินค้าไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีคลิปตัวนี้นะครับ30 บาทนะครับ กิ๊ฟดีแล้วก็สาย PE ตัวนี้ของหมดแล้วแหละเดี๋ยวเติมให้นะครับมวลละเท่าไหร่69 บาท
79
อ๋อ79เดี๋ยวเติมให้นะครับตัวนี้นะราคาดีครับ PE 1ชุดนี้ตกปลาช่อน จบเลยถ้าใครอยากจัดชุดจำๆแบบนี้บอกมาได้นะครับบอกมาได้จัดให้ได้ทุกอย่างครับผมขอแค่บอกมานะพร้อมโอนนะจ๊ะชุดมโนไม่เอานะลูกนะโอเคนะลูก